สวัสดีค่ะ พวกเราชั้นม.1/1 จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำอาหารจีนกันค่ะ ซึ่งเมนูที่จะทำก็คือเกี๊ยวน้ำนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมวิธีการทำ เรามาศึกษาประวัติความเป็นมาของเกี๊ยวกันก่อนดีกว่าค่ะ ประวัติความเป็นมาของเกี๊ยว ไม่ได้ถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ในสมัยไหน แต่มีข้อมูลว่าเกี๊ยวเป็นอาหารมงคลของชาวจีนที่กินกันตั้งแต่ชนชั้นสูงไปจนถึงประชาชนทั่วไป และโดยส่วนมากจะกินกันในเทศกาลตรุษจีนหรือช่วงขึ้นปีใหม่ เพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ให้มีความเจริญรุ่งเรือง และมีอายุที่ยืนยาวค่ะ ตอนนี้เราก็ทราบประวัติความเป็นมาของเกี๊ยวกันคร่าวๆแล้ว งั้นเราไปดูอุปกรณ์วัตถุดิบและวิธีการทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ มีดังนี้ค่ะ 1. หม้อ 2. ถ้วย 3. ช้อน 4. ทัพพีค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ 1. หมูเด้ง 2. ไข่แดง 3. ต้นหอมซอย 4. แผ่นเกี๊ยว 5. กระเทียมเจียว 6. ผงชูรส 7. น้ำตาล 8. ซีอิ๊วขาว 9. น้ำสะอาด แล้วก็ 10. พริกไทยค่ะ ขั้นตอนและวิธีทำ 1. นำหมูเด้งที่เตรียมไว้มาปรุงรส โดยใส่ไข่แดง ต้นหอมซอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล พริกไทย สามารถใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วนำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นำแผ่นเกี๊ยวมาห่อหมูเด้งที่ปรุงไว้ แล้วนำน้ำสะอาดมาทาขอบแผ่นเกี๊ยวเพื่อให้แผ่นเกี๊ยวติดกันค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นำแผ่นเกี๊ยวที่ห่อไว้มาต้มจนกว่าจะสุก ถ้าสุกแล้วเกี๊ยวจะลอยตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 4 นำน้ำสะอาดมาปรุงรสโดยใส่ผงชูรสและซีอิ๊วขาวตามใจชอบไปนะคะ เพื่อทำน้ำซุปค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นำมาจัดใส่ถ้วยพร้อมรับประทาน โดยโรยกระเทียมเจียวและต้นหอมซอย เพื่อให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ